กูเห็นว่าเขาเนี่ยดูแลแม่เขาดีมากนะกูเคยเห็นข่าวครั้งหนึ่งเขาซื้อรถเบนซ์ให้แม่นะเจนนี่ที่ดูแลแม่ตัวเองดีมากเท่าที่กูเคยเห็นข่าวนะเขาดูแลน้องเขาก็ดีดูแลแม่ก็ดี ซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถ ให้เงินเดือนไม่น่าเป็นแบบนี้เลยอ่ะทำไมอ่ะหาเงินมาได้เท่าไหร่ถมไม่เต็มเอาไปละเลงหมด ลูกตัวเองหาเงินทองเหนื่อยยากลำบากเข็นใจเหนื่อยแทบเป็นแทบตายกว่าจะให้ครอบครัวได้ดี
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสข่าวร้อนแรงนะคะที่ทำเอาชาวเน็ตแห่สงสารเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันเป็นจำนวนมากหลังจากที่ทางด้านของแม่เกดนะคะคุณแม่ของสาวเจนนี่เองได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่ผ่านมารวมถึงเรื่องหนี้สินต่างๆค่ะคุณผู้ชมซึ่งแม่เกดก็ได้เผยแหละนะคะว่าเรื่องหนี้สิน3ปีนะคะเคลียร์ไม่ลงตัวแม่เกดเนี่ยเป็นหนี้จริงๆไม่จบสักทีนะคะเป็นหนี้เก่ามา3ปีแต่มีช่วงหนึ่งนะคะแม่เกดเนี่ยหาตังค์ได้ด้วยตัวเองอยากมีบ้านไปซื้อบ้านนะคะผ่อนมาตลอดก็เริ่มเป็นหนี้เหมือนกันนะคะมีบ้านหนึ่งหลังสร้างอยากเปิดร้านผ้านะคะและแม่เกดเนี่ยก็ได้เผยถึงนะคะที่บอกว่าคนเนี่ยพูดว่าแม่เกดเข้าบ่อนแม่เกดเนี่ยก็ชี้แจงนะคะว่าแม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลยนะคะมีคนมาพูดมาเม้นแม่อดทนมาตั้งแต่ปี66แม่เกดผิดพลาดนะคะเพราะเป็นหนี้แม่เกดไปลงทุนเรื่องหวยนะคะ 3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ซื้อด้วยนะคะยอมรับแต่มันเป็นหนี้มาจนมันไม่หมดนะคะเมื่อทุกคนอยากรู้และแม่เกดก็ได้มีการปล่อยโฮค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะทางด้านฝั่งของเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะภายหลังจากที่คุณแม่ได้มีการออกมาไลฟ์สดไปแล้วเจนนี่ก็ออกมาไลฟ์สดต่อนะคะซึ่งเจนนี่เนี่ยก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แม้จะมีปัญหากับแม่แต่เธอเองก็ยังรักแม่มากเช่นเดิมคุณผู้ชมซึ่งเจนนี่เนี่ยก็ได้ระบายความในใจเอาไว้นะคะว่าจนถึงตอนนี้มาพูดเรื่องแม่เราก็ยังบอกนะคะว่ารักแม่ที่สุดหลายคนบอกให้เราตัดแม่ออกจากชีวิตเลิกคุยกับแม่ก็ทำไม่เคยได้สุดท้ายก็แพ้ใจอ่อนกับแม่ตลอดเพราะหนูรักแม่นะคะซึ่งนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดที่เจนนี่ได้ออกมาร่ำไห้ด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมซึ่งก็ท่ามกลางชาวเน็ตคนอื่นๆนะคะมีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดราม่าร้อนแรงนะคะระหว่างครอบครัวของสาวเจนนี่รัชนกอย่างมากมายรวมถึงทางด้านฝั่งของอาจารย์เบียร์นะคะคนตื่นธรรมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมโดยบางช่วงบางตอนนะคะอาจารย์เบียร์เนี่ยได้เผยนะคะบอกว่าเจนนี่เนี่ยดูแลแม่ดีมากๆดูแลน้องเขาก็ดีนะคะซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถให้เงินเดือนไม่น่าเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกันค่ะ
เจนนี่ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่าเจนนี่กูก็ไม่รู้เจนนี่ไหน กูไม่ได้สนใจเจนนี่ไหนกูสนใจแค่เรื่องแม่เพราะกูไม่ได้ดูข่าวแต่พอเวลาพูดเรื่องแม่มาปุ๊บกูเข้าใจเลยเพราะหลายคนที่เป็น FC กูมาถามคำถามในไลฟ์สดกูเนี่ย กูเห็นมาเยอะแล้ว กูเห็นว่าเขาเนี่ยดูแลแม่เขาดีมากนะกูเคยเห็นข่าวครั้งหนึ่งเขาซื้อรถเบนซ์ให้แม่นะ เจนนี่นี่ดูแลแม่ตัวเองดีมากเท่าที่กูเคยเห็นข่าวนะ เขาดูแลน้องเขาก็ดีดูแลแม่ก็ดี ซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถ ให้เงินเดือนไม่น่าเป็นแบบนี้เลยอ่ะทำไมอ่ะหาเงินมาได้เท่าไหร่ถมไม่เต็มเอาไปละเลงหมด ลูกตัวเองหาเงินทองเหนื่อยยากลำบากเข็นใจเหนื่อยแทบเป็นแทบตายกว่าจะให้ครอบครัวได้ดีแต่อีแม่กลับทำลายลูก ด้วยสันดานอันดิบหยาบของตนเอง เกินมันขายของแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้มามึงรู้ไหมคนขายของอ่ะ กูนี่รู้ตัวกูเองดีกูขายของกว่าจะได้แต่ละบาทเหนื่อยแทบตายเสียงเส้นเสียงอักเสบแล้วคนทำงานเป็นเจ้าของกิจการแบกรับภาระทุกอย่างไว้ไหนจะค่ายเพลง ไหนจะดราม่าในสังคมแต่เขาก็ผ่านมาทุกอย่างได้ประคับประคองเพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้ สารพัดดราม่าที่เจนนี่โดนนะแต่สุดท้ายมันก็ทนต่อการไปพิสูจน์มันก็ยังอยู่ได้ทุกวันนี้ ขายของจนดึกจนดื่นเก็บเงินเก็บทองเพื่อให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทั้งครอบครัวตัวเองทั้งแม่ทั้งน้องมันดูแลดีหมดเกินไปว่ะกูว่า เบียดเบียนลูกอะไรได้มากขนาดนั้น นี่แหละความทุกข์ในโลกมึงจำไว้ ทุกข์ของการเกิดมาเป็นพ่อเป็นแม่กัน